สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักผมนะครับ ในนามของบินคณิตพันธ์นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ คนอย่างบินคณิตพันธ์เนี่ยนะครับ เป็นคนที่สนุกสนานนะครับ ไม่ใช่เป็นคนที่เครียดเลยนะครับ วันวันหนึ่งนะครับ ผมชอบที่จะทำอะไรที่มันรู้สึกว่า ฮาๆนะครับ แต่มากที่สุดเลยคือการชอบพากย์หนังนะครับ ในชีวิตผมเนี่ย เคยคิดเสมอว่า ผมชอบในสิ่งที่ผมชอบเนี่ย มันคือการทำเสียงหล่อหรือว่าการจะพากย์หนังเนี่ยจริงๆแล้วผมเสียงหล่ออยู่แล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่ข้าได้รับเนี่ยมันเป็นตัวตนที่แท้จริงของข้าเลยทีเดียว วันนี้ ถ้าหากว่าใคร ต้องการที่ให้ผมพากย์หนังนะ ยินดีเสมอครับใช่ ให้เสียงภาษาไทยโดยบินคณิตพันธ์นะครับ และจะบอกนะครับว่า เสียงผมเนี่ย ใช้ไม่ได้ <laughs> โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลย ขำตัวเองมันเกิน <laughs> ขำตัวเองมากเหลือเกินนะครับ สวัสดีครับ ผมไม่อยากพูดมากไปกันนี่แล้ว ไปดีกว่า ถ้าบินได้บินไปนานแล้ว จะบินไปแถวทุกที่มีเธอ ไม่ต้องมาคิดมานอนละเมอ จะบินไปเจอ เธอทุกนาที ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะบินไปหาทุกคนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าผมมีปีกนะครับ สวัสดีครับ